บ้านฉันวันนี้นะคะจะไปดูวิถีชีวิตการทำนาค่ะ ที่แม้ว่าปัจจุบันนี้จะเปลี่ยนมาใช้เครื่องจักรในการผลิตเพื่อให้ผลิตได้มากๆป้อนเข้าสู่ระบบการผลิตแบบอุตสาหกรรมนะคะ แต่ว่ายังมีหมู่บ้านหนึ่งนะคะ อยู่ในตำบลลิดลอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ก็ยังอนุรักษ์วิถีแบบดั้งเดิมเอาไว้นะคะ วันนี้เราจะติดตามกลุ่มนักศึกษาค่ะ เป็นตัวแทนจากชมรม ส่งเสริมศิลปะและวัฒนธรรมมุสลิมจังหวัดชายแดนภาคใต้ ลงพื้นที่ไปเรียนรู้กิจกรรมของชุมชนกันค่ะ
วันนี้พวกเรานะครับ รวมตัวกันจะไปเรียนรู้วิถีชีวิตชาวบ้าน ที่บ้านบาตันตำบลลีดล อำเภอเมืองจังหวัดยะลา ก็เตรียมพร้อมกับกิจกรรมพวกเราได้เลยนะครับ
ที่นี่อยู่ห่างจากตัวเมืองไม่ถึง 20 กิโลเมตร เมื่อก่อนคนที่นี่ทำนาโดยใช้กำลังคนเป็นหลัก แต่ปัจจุบันการทำนาลดลง เพราะไม่มีคนรุ่นใหม่สืบทอดและส่วนหนึ่งก็คือออกไปทำงานนอกพื้นที่
ที่จังหวัดอ่างทองก็มีเหมือนกันมีนาเหมือนกันแต่ก็ไม่เคยได้ไปลองทำวันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาลองทำค่ะถามว่ามาที่นี่น่ากลัวไหมมันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอกเพราะถ้าเกิดมันน่ากลัวก็ไม่มีใครอยู่ค่ะอันนี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวเด็กก็มากันเยอะด้วย
พวกเราได้ดำนาปลูกต้นกล้า รวมถึงได้ไถนาเป็นครั้งแรกร่วมกับคนในชุมชน โดยคนที่นี่ยังคงรักษาการทำนาแบบดั้งเดิมไว้ เพื่อให้เป็นพื้นที่เรียนรู้ของลูกหลานในพื้นที่ด้วย
ความรู้สึกเดิมๆเนี่ยมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งคือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะมันทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจถึงหัวอกของคนทำนา ได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักว่าการที่เราจะได้ข้าวสักรวงหนึ่งข้าวสักเม็ดนึงเนี่ยมันยากนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะ
ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตการทำนาแล้วก็ได้ ลงดำนาเองแล้วไปถอนกล้าเองมาด้วย ก็รู้สึกว่าจะได้ซึมซับวิถีชีวิตของชาวบ้านในละแวก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เขามีอาชีพเกี่ยวกับการทำนาอยู่นะครับ ในยุคที่ บ้านเมืองเข้าสู่โลกาภิวัตน์ เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาแต่ที่นี่ยังรักษาธรรมเนียมยังรักษาประเพณียังรักษา การปลูกข้าวนี่อยู่ครับ
เป็นอีกครั้งที่เราได้ความรู้ที่หาไม่ได้จากห้องเรียน รวมถึงเรียนรู้ตระหนักในคุณค่าของข้าว และวิถีการทำนาแบบดั้งเดิมใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่วันนี้ยังคงรอคนรุ่นใหม่อย่างเรามาสืบทอด นักข่าวเยาวชน กลุ่มซาดารอ มอ.ปัตตานี รายงาน